แมนเชสเตอร์ซิตี้จ่อคว้าดุมฟรีสเสริมแบ็กขวาแทนวอล์คเกอร์ รีบปิดดีลก่อนค่าฉีกสัญญาหมดอายุ แมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเตรียมเสริมแนวรับทางฝั่งขวาหลังปล่อยไคล์ วอล์คเกอร์ให้กับเบิร์นลีย์ไปในราคา 5 ล้านปอนด์ ล่าสุด “เรือใบสีฟ้า” เปิดฉากเจรจาคว้าตัวเดนเซล ดุมฟรีแบ็กขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของอินเตอร์มิลาน จุดที่น่าสนใจก็คือค่าฉีกสัญญาของดุมฟรีครับในซัมเมอร์นี้จะถูกอย่างเหลือเชื่อ เหลือเพียง 22 ล้านปอนด์หรือราว 968 ล้านบาทเท่านั้น เพียงแต่ว่าเงื่อนไขนี้จะหมดอายุภายในวันที่ 15 กรกฎาคม ทำให้ซิตี้ต้องเร่งเครื่องเจรจาให้เสร็จทันเวลา ก่อนที่จะถูกบาร์ซ่าเข้ามาแย่งตัวครับ เพราะทางบาร์เซโลนาก็ให้ความสนใจเช่นกัน แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอเย่นต์ของนักเตะ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบในดีลนี้ ขณะเดียวกันเป๊ปก็ต้องการนักเตะที่พร้อมลงสนามและมีประสบการณ์ในระดับสูงทันที ซึ่งตรงกับคุณสมบัติของดุมฟรีทุกประการสำหรับผลงานของดุมฟรีครับถือเป็นกำลังหลักของอินเตอร์มิลานในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมา มีประสบการณ์ในเวทีใหญ่ทั้งเซเรียอาและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รวมไปถึงการติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างต่อเนื่อง ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ในการเสริมความแข็งแกร่งทางฝั่งขวา หากไม่มีอะไรผิดพลาด ดุมฟรีจะกลายเป็นแข้งรายใหม่ที่ได้ร่วมงานกับเป๊ปและกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งของแมนเชสเตอร์ซิตี้